สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ 4 ตุลาคม 2567พี่น้อง พบว่าเป็นตลาดนัด โคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเอามื้อนี้บรรยากาศคึกคักแน่นะครับ ควายเข้าสนามหลายอยู่นะครับประมาณ 60-70 ตัวนะครับ60-70 ตัวนะครับ เป็นควายเนื้อส่วนใหญ่นะครับ หางเวียดนามกับเขานะครับเอา รถ10 ล้อนะครับล้อขนอยู่นะครับมื้อนี้คึกคักแห้งนะครับ สาวหน่อยมันว่า10,000นะครับสาวหน่อย10,000นะครับ นี่เป็นซื้อกัน28,000 HN6 นะครับ เป็นจบกันมาหัน28,000สูงประมาณ130อ้วนๆนะครับแม่หมันอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ แงนบน แม่ลูกกันเหมือนคือมาหากันนะครับ ไปยางเลาะเล่นมึงกันนะเนาะชมบรรยากาศนะครับ เมื่อนี้นี่ คอก H19 นะครับ ให้หางเวียดนามซื้อหลายนะครับเดี๋ยวค่อยไปถามราคานะครับ H17 17 18 19นะครับ21 ตัววันนี้ในห้างเวียดนามซื้อหลายเนาะ22คุณนะครับ H22 นะซื้ออีกแล้วตัวนี้นะครับ นี่ในห้างเวียดนามซื้ออีกแล้วตัวนี้นะครับ ได้จักบาทเนาะ25 ตัวแล้ว ครับ เหมากว่า25 ตัวแล้วนะครับ ได้กัน นี่26 ตัวเพิ่งจะซื้อ เพิ่งจะซื้อสดๆใหม่ๆโอ้ทางนี้เพิ่งกำลัง ครับ เอามาต่อราคากันอยู่เนาะ ครับ บักดอนเพิ่นเปิดไว้20,000ปลายเวียดนามมันไซหนาเลย นะ <laughs> ครับ ยางรอบกันนะ บ่คือดอกควายเลี้ยงมื้อนี้นะครับ โอ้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 งัวถอยหลัง เอางัวมาลงเขา ฟ้าดงสนามควาย คือฟ้าดงสนามควาย <laughs> นะครับ วันนี้ควายหลายดี เนาะ วันนี้ ผู้ชมหลายหลายพี่น้องนะครับผู้ชมหลายอยู่เด้นะครับ เอาทางควายนะครับสนามควายทางคำเตยนี่คึกคักพี่น้องเอ้า ควาย มันจะไปขึ้นใส่เนาะ งัว มันใส่เกียร์ถอยเนาะ เดี๋ยวมิ่งขออนุญาตเร่งสักครู่นะครับขออนุญาตเร่งสักครู่ครับ
ต่อจักบาทละนี่
บักผู้สองผู้นี่หมื่นกว่าบาท บ่ถึง20,000นะ เวียดนามเหมาหมดทางนี้นะครับสิได้ถามมันเนาะ ทางนี้ก็คอกตัวที่ซื้อไปแล้วนะครับ คอกตัวที่ซื้อแล้ว
โอ้คนจะง่อย
นะครับซื้อ นะครับ ควายแม่ก็ซื้ออ้วนๆนะครับ <laughs> ใส่เกียร์ถอย มันบ่อยากไปมันบ่อยากขึ้นรถ <laughs> งัวใส่เกียร์ถอย นะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับพอไปได้นะครับมื้อนี้นะครับขายดีอยู่นะครับ ควาย นะครับขายดีแห้งเลยมื้อนี้ นะ สาวหน่อยเราเกาใส่120หมื่นกว่าสั่น ครับหมื่นกว่าครับ ไปต่อราคาเนี่ย
20,000เนี่ยมัน17,500นี่
27,500สั่น <laughs> เอา ควาย สูงประมาณ130บวกครับ ควายสาวสูงประมาณ130บวกครับ27,500นะครับ ในห้างมันถามต่อราคากันอยู่นะครับ3ตัว 35,000สูงประมาณ120นะครับ
ตัวนี้ก็พนาได้ป่ะ ตัวน้อยตัวไหนตัวน้อย ตัวน้อยจะบาท
ในห้างเวียดนามให้
ตัวหนึ่ง
12,000นะครับ นะครับเวียดนามให้ 9,500 นะครับ ไฟผูนะครับสูงประมาณ120นะครับ ในห้อยพระเจ้า12,000ครับ ครับ โคมนั่นนะครับ น้องเพิ่นเนี่ยสูงประมาณ115นะครับอ้ายเพิ่นเนี่ยสูง120นะครับ แม่เพิ่นก็120กว่านะครับ3ตัวเนี่ยพวกนี้35,000ซั่นนะ เวียดนามให้31,000นะครับ เวียดนามให้31,000ครับ ไปพูดหน่อย
เดี๋ยว200 3,000 3,000 3,200 จับเข้าหัวตอนนี้
ครับ
จับเข้าหัวไว้เลย 3200 เอาไปเอากระดานหน่อยมาหน่อย
ครับ เวียดนามให้32,000เหมือน32,200สามตัวนะครับ
ไม่ได้3,000 มันลงรถกินเลย3,000ที่บ้านก็ได้ลง2,000ได้ยิน
ครับ
เดี๋ยวซีปัญหาให้ก็3,000
จับ3,000จับพันเดี๋ยวรถเท่าไหร่
บอกไปเลยคำชายยังเงียบบ่ได้บอก เอา3,000ไป ไปมาขึ้นรถไป ไป
บ่จ้ะบ่ บ่ขีดบ่ขีดจ้ะ4,000จังไดบ่ได้จ้ะจะขีดจะขีด
33,000
แย่ไหม
34,000
บ่ขายจ้ะบ่ขาย
33,000 34,000ขาดกันอยู่1,000สามตัวนะครับ สามตัว34,000ครับตอนนี้ตอนแรกห้อง35,000นะครับ ใส่ประมาณ120นะครับแม่สูงประมาณ125นะครับ
ไป
33,000 33,500 สามตัว
บ่เห็น3,500แล้วโดนเพิ่นแล้ว สามตัวเลยละ3,500นั่น
33,500ครับจบ ไปแล้วนะครับโอ้โหนะครับไปแบบอื่นทางผุนในห่างกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ
ไปเอา6,300ไป
เนาะ15,000เนาะ ในห่างให้15,000ครับ ครับในห้อยเป็นจะเอา16,500นะครับ ได้กันวะ ครับวันนี้ผู้ชมหลายหลายนะครับควายเข้าสนามหลายนะครับ ครับหมื่น สิได้กันมั้ง
5,000ขาดทุน
นั่น
เอา700ไป700 700 700มันขายไปได้กำไร200ได้ไป300ขาดทุน
500ได้บ่นี่
ไปไป
อ่ะจบ
5,500
15,500ครับ สูงประมาณ127นะครับควายสูง127นะครับ15,500คอกทีตัวที่5 15,500เบิ่ง
หยา